คุณมาแกล้งเพื่อนผมอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้ โอ๊ยหยอกค่ะ
โอ้
หยอกกันเหรอ
เมื่อกี้เต้นนะคะ
เอ๊ะก่อนอื่นขอโทษครับ
อ๋อ
โอ้คนไทยเนี่ยสวัสดีครับ
คนไทย
อ๋อไทยฮะ
เมื่อกี้เต้นหรือหนาวคะ
อ๋อเต้นครับผม
อ๋อมีท่านี้นึกแต่แรกจะบอกให้ไปซื้อเสื้อหนาวใส่ไหม
อ๋อ
ท่าเต้นมีหนาวนั่นฟันหรือว่าอะไรคะน่ะ
ฟันครับ
โอ้โห
อ๋อมาเกาหลีนี่คือมาทำฟันเหรอฮะ
ผมมาวันนี้ที่เกาหลีผมตั้งใจนะครับเป็นครั้งสุดท้ายของคุณปู่ของผม นะฮะเพื่อมาซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณปู่ครับ
ซื้อที่เกาหลีซื้ออะไรครับ
ผมจะซื้อภูเขาสองลูกนู้นครับ เป็นภูเขาน้ำแข็งครับผมตั้งใจไว้
ซื้อให้คุณปู่เหรอคะ
ซื้อคุณปู่ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ คุณปู่ต้องมาอยู่ที่นี่สิคะ
อ๋อไม่ฮะผมซื้อแล้วก็เอากลับเมืองไทยครับ
อ้าว
ขอโทษคุณรวยหรือบ้าครับเนี่ย
แล้วมันไม่ได้ลงละลายเหรอคะกว่าจะถึงเมืองไทยอะค่ะ
อ๋ออันนี้ผมให้ลูกน้องทางลูกน้องผมได้สร้าง
ผมจัดการเรียบร้อยแล้วฮะ
ห้องฟิตนะฮะห้องฟิตนะฮะห้องฟิตน้ำแข็งขนาดใหญ่เพื่อต้อนรับภูเขาสองลูกนี้
ครับผม เพื่อแช่ภูเขาเนี่ยฮะ
ครับผม
สร้างห้องฟิตเพื่อแช่ภูเขา
ครับผม
ใช่ครับ
เนี่ยเอาเงินที่สร้างห้องฟิตไปเขาเรียกอะไรไปไถเขาตรงข้างหลังออกดีไหม
มันเป็นแฟชั่นใหม่ของเกาหลีนี่แหละฮะ
อ๋อเป็นแฟชั่นใหม่
ถูกต้องครับ
อินชอนสไตล์ครับผม
อ๋ออินชอนสไตล์
ครับ
ครับผม
เขื่อนพูดถูกครับ
ครับ
เพื่อนชื่ออะไรนะคะ
เขื่อนครับ
ผมเพื่อนครับ
เพื่อนอ๋อแล้วคุณชื่ออะไรคะ
เขื่อน อ๋อของผมนะฮะบอกเขาไปสิครับ
ต้องให้ผมบอกเองแล้วกันนะครับเพื่อนผมมีชื่อว่าสัญชัยวุฒิชาติเดโชพุทธเชษฐชาศักดิ์อัครพรครับผม
ขอโทษ เมื่อสักครู่นี้ เป็นชื่อหรือบทสวดครับ
เป็นชื่อครับผม
ชื่ออะไรอีกทีชื่ออะไรครับผม
ชื่อสัญชัยวุฒิชาติเดโชพุทธชโยธนาศักดิ์อัครพรโอ้โหครับผม
ผมจะติดต่อจากใครได้ฮะผมจะซื้อสองลูกนั้นภูเขา
ฉันเป็นนักท่องเที่ยวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
แม่คุณนิยมเลี้ยงสัตว์อย่างนั้นคุณเรียกกระรอกได้เหรอครับเนี่ย
โดดขึ้นมา
คืออะไรคือ
โดดได้ไหม
ขอโทษคนนะครับไม่ใช่กระรอกนะฮะ
อ๋อนะครับ
ครับผม
คนค่ะ
แต่งตัวน่ารักดีครับ
ฉันแต่งตัวแบบสไตล์เกาหลีอะค่ะไม่โดดไม่โดดค่ะ
ไม่โดดนะฮะ
มองตรงนะคะมองตรงนะ
ครับ ครับ
อย่ามีฟันแบบนี้นะคะ เนี่ยพอฟัน
มันไม่ดีตรงไหนครับ
เนี่ย คุณขี้เหร่มาก
คุณปู่ผมเป็นอะไรนะครับ
คุณปู่ของเพื่อนรวยของผมเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่โตฮะ
ค่ะ
เป็นถึงปลัดกระทรวงการท่องเที่ยว
โอ้โห
ส่วนคุณอาของเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นกรรมการทองคำขาวแห่งประเทศไทย
โอ้โห
ทั้งหมดเลยครับผม
ครับ
โอ้ย
คุณแม่ของเขานี่เป็นคนริเริ่มสุขภัณฑ์คนแรกของโลก
โอ้ ยรวยๆทั้งนั้นเลยลูกเศรษฐีอะ
ฮะส่วน คุณพ่อของเขาเนี่ยใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้จะเกษียณเหรอคะ
ไม่ใช่ใกล้ตายอะ
อ้าว
ผมว่าออดแอดแอดมา200 กว่าปีแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว200 กว่าปีเอาขอโทษ พ่อเมื่อแก่กระปู
คนมันขี้หมูแล้วก็พูดไปเรื่อย
100 กว่าปี
อ๋อ100 กว่าปี 100 กว่าปี
100 กว่าปี ครับ
โอ
โอ้ติดคุ้ยแล้วคุณนี่ติดคุย
ครับผมเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ดูน่ารักดีนะครับ
ฉันชื่อแว่ค่ะ
ผมบังเอิญผมถูกใจคุณ นะครับผมแล้วผมก็ไม่เคยมีแฟนด้วยนะครับไม่นึกเลยว่าวันนี้ผมจะมาปะผู้หญิงที่สวยขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าไม่รังเกียจให้เลี้ยงข้าวพวกเราทั้ง3 คนได้ไหมคะ
แหมอย่าพูดอย่างนี้นะครับผมตั้งใจจะเลี้ยงข้าวพวกคุณ3 ตัวอยู่แล้ว
3 คนครับ
3 คน